เสริมสิริมงคลกันที่วัดจอมธรรมจังหวัดเชียงใหม่ที่นั่นมีองค์พระพิฆเนศเก้าเศียร
จ้ะ
ยิ่งใหญ่
โอ้โห
ตะการตา
ไม่เคยเห็น
หูอะไรล่ะ
โอ้
เศียรก็คือหัวไม่ต้องหู
ก็ ก็มีหูด้วยท่านมีหูด้วยถ้ามีเสียงเยอะ
หูนี่คือหัวเยอะใช่ไหม
เยอะมาก
โอ้โหโอ้โห
เก้าเศียรล่ะครับสายมูสายเที่ยวไปที่นี่เพราะมันจะครบจริงๆให้ดูบริเวณรอบๆไปก่อนนะฮะจะเจอกับพระพิฆเนศเก้าเศียรองค์เนี้ยถูกประดิษฐานที่วัดจอมธรรมในหมู่บ้านทามอนตำบลแม่ทาอำเภอแม่ออนจังหวัดเชียงใหม่เจ้า
อ๋อดิฉันไม่เคยไปเลยนะเออ
ลองไปดูเพราะว่าบรรยากาศที่นี่ดีมากๆเลยครับน้องใบตองคุณชิสาที่นี่นะฮะเขาบอกว่าสร้างเนี่ยนะสร้างพระพิฆเนศเก้าเศียรเนี่ยให้เป็นสีทองเหลืองอร่ามและสูงจากฐานจนถึงยอดเศียรถ้าวัดความสูงแล้วเนี่ยเก้าจุดเก้า
อืม
เมตรคือเกือบจะสิบเมตรแล้วอะ
โอ้ ค่ะ
โอ้โหบอกเลยว่ามีคนเนี่ยสนใจมากราบไหว้บูชาเยอะเพราะเขาเชื่อว่าการมากราบไหว้พระพิฆเนศจะช่วยให้สำเร็จในเรื่องของหน้าที่การงาน
ถูกต้อง
ค่ะ
แล้วเนี่ยที่นี่มีตั้งเก้าเศียรนะ
โอ้โห ก้าวหน้าแน่นอน
ประมาณนั้นประมาณนั้นอ่ะเป็นความเชื่อของแต่ละคนก็ว่ากันไปนะฮะแล้วเขาจะมีกลุ่มแม่บ้านอันตรงเนี้ยน่ารักมากๆกลุ่มแม่บ้านซึ่งเป็นชาวบ้านในพื้นที่มาคอยดูแลเรื่องของของไหว้แล้วก็คอยทำความสะอาดที่ศาลแห่งนี้ก็คือปรับผัดเปลี่ยนหมุนเวียนกันมาดูแล
ค่ะ
ก็เป็นการสร้างรายได้ให้
ค่ะ
ใช่
กับชาวบ้านในพื้นที่ตรงนี้ด้วยนะ
เออ
และที่ผมบอกว่าคุณมาแล้วคุณได้เที่ยวด้วยผมอยากให้ดูเรื่องของบรรยากาศโดยรอบมันสวยจริงๆเดี๋ยวจะได้เห็นภาพนะครับคุณผู้ชมครับเพราะว่าวิวที่นี่สวยมาก
สวยมาก
อืม
ถือร่มไปที่
โอ้
เนี่ยแดดอย่างเงี้ย
โอ้
ใช
ไปยืน่ถ่ายรูปสักสิบชั่วโมง
โอ้ยนานไป
เออคุณคะถ่ายสองชั่วโมงก็ ไม่แล้วค่ะแต่คุณดูมุมนี้
สวย
วิวเขาถ่ายรูปคือถ่ายลงมาเขาอ้อนนี้อยู่ข้างบนหน่อย
ใช่
สูงหน่อยอยู่แม่ออน
เออโอ้ยสวยมาก
เออบรรยากาศดีวิวดี
ไปเนาะเอาเดี๋ยวหน้าหนาวใกล้หน้าหนาวละฉันว่าเดี๋ยวเชียงใหม่น่าจะคึกคัก
เออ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  วางแผนกันเอาไว้เอามาให้ดูกันแบบนี้ครับ
อืม จ้ะ